โอเคครับก้าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกม GO FISHING นั่นเองนะครับนะทุกคนก็วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับ มาตกปลาทะเลน้ำลึกนั่นเองนะครับ ก็เกาะที่ผมจะไปนะ ผมจะไปเส้นนู้นนะทุกคนมันยังไม่ถึงนะ แต่อันนี้มันเจอเกาะอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันต้องไปอีกนั่นเองนะครับ หัวกะโหลกสีส้มๆนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเกาะกลางทะเลหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เกาะที่ผมจะไปนะครับ ไปอีก 2,000 กิโลนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมน้ำยามาเป็นแบบสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้โชคแล้วก็ใช้ความแข็งแกร่ง แล้วก็ใช้ความเร็วด้วยนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ ถ้ามันหายากเกินก็รอ EP หน้าละกันนะทุกคน ก็จะมีปลาที่หายากที่สุดนะครับ1ใน 350,000นั่นเองนะครับนั่นทุกคนก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะปลาตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็หายากใน1ล้านอีกแล้วนั่นเองนะครับนะ แต่ว่ายากขึ้นไปอีกนะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เห็นแล้วนะเกาะเล็กๆน้อยๆนะทุกคน ก็เป็นเกาะที่มันน่าจะเป็นทะเลน้ำลึกนะทุกคนเพราะว่าห่างจากเกาะอื่นพอสมควรนะเกาะนี้ แต่ว่าเป็นหัวกะโหลกสีส้ม หัวเดียวนั่นเองนะครับ ก็น่าจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ก็โอ้โหมีคนตกเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการตกแถวๆไหนดีวะทุกคนมันไม่มีเกาะให้เรายืนเลยนะ ก็น่าจะตกตรงท้ายฝั่งตรงนี้ เอ้ยตรงนู้นดีกว่าไหม น่าจะตรงนี้นะครับนะทุกคนที่ผมอยากจะตกเนาะ ก็ทุกอย่างเหมือนกันเดิมนะครับนะสามารถซื้อเบ็ดได้นะครับก่อนนี้ ก็ผมจะใช้เบ็ดมังกรเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็ทำการตกไปเลย โอเค ก็เล่นอัตโนมัติไปนะครับนะทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราต้องการโชคนะ อุ้ยมาเลยเหรอกระเบน กระเบนมาเลยว่ะทุกคน หายากไหมเนี่ย น่าจะหายากนิดนึงนะทุกคน โอ้โห หายากอยู่เนี่ย อุ้ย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 มันมาเว้ย มันมาเว้ย เฮ้ย โกด เฮ้ยปลาอะไรวะ เย็ดเย็ดเย็ดเอาเรื่องว่ะ เหมือนที่ผมเคยเห็นแล้วนะ เฮ้ยตัวนี้หายากจัดเลย ตัวนี้หายากจัดเลย เฮ้ยมาอีกแล้ว ยังไม่ได้ใช้น้ำยาเลย มันมา อุ้ย สีแดง โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นกูปรับตัวไม่ทัน แต่ตัวนี้น่าจะหายาก ไม่รู้ว่า อยู่ใน อุ้ยโอ้โหไอตัวนี้หายากกว่าอีกอะ เดี๋ยวหาให้ทุกคนได้ดูก่อนว่า ตัวนี้หายากกว่าอีกนะ เอาเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวล็อกไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวมันหายไปนะเสียดายแย่เลยนะเนี่ย นี่ครับนะทุกคนโอ้โหโคตรสวยแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือตัวสุดท้ายนะครับหายากใน1,300,000นั่นเองนะครับนะทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเหยื่อปลานะทุกคน เดี๋ยวหาก่อนใจเย็นๆนะทุกคน ก็จะมีเหยื่อประมาณเอานี้แล้วกันนะทุกคนเพิ่มโชค150นะอันสีเขียวเนี่ย3ดาวอ่ะใช้อันนี้แล้วกันนะทุกคนแล้วก็จะเป็น น้ำยาแล้วกันนะทุกคน เอ๊ะน้ำยาอันไหนดีวะ นี่ครับน้ำยาเพิ่มโชคนะครับขวดใหญ่ไปเลยครับ1ขวด แล้วก็น้ำยาแข็งแกร่งแล้วก็ความว่องไวนะครับ ไปเลย3ขวดไป นี่แหละมาไม่ได้ให้มันรู้ไป ไม่ได้ให้มันรู้ไป ก็เพิ่มโชคตั้ง150นะทุกคนถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อระดับ4ดาวนะอุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ยเกาะนี้ก็ถือว่าโหดพอสมควรนะ เปิดหัวกิฟมาแม่งได้เลยอะแล้วมันน่าจะได้นานแน่นอนครับนะทุกคน <laughs> ตัวอื่นจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไอตัวสุดท้ายเนี่ยอยากได้มากเลยนะเพราะว่าเราจะได้เก็บสะสมนะ นี่ครับเราไม่ได้เยอะนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องการคือตัวนี้นะผมไม่แน่ใจนะมันเห็นมันแต่เงา แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นปลาตัวไหน แต่เราใช้น้ำยาเพิ่มโชคไปแล้วนะทุกคนขวดใหญ่เลยนะครับ ก็ คูณ5ไปเลย เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะออกไม่น่าออกว่ะ น่าจะออกยากอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย เอาหน่อยดิเอาหน่อยสิ มาติดเกี่ยวพี่หน่อย ฉลามหัวค้อน ฉลามหัวค้อนนะทุกคน ใจเย็นๆมันยังไม่มา ผมจะตกตรงนี้ไปจนกว่ามันจะได้นะทุกคนน่าจะ อุ้ยได้กล่องว่ะ กล่องมาทำไมวะ ปึ๊บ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  ผมอยากจะใช้เหยื่อระดับ4ดาวนะแต่ว่าอุ้ยเอ้ย อุ้ยสีทอง โอ้โหตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม ไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยตื่นเต้นตัวเดิมอ่ะ เอาตัวที่มันแบบได้แบบ ได้ไม่ซ้ำมันได้ไหมเอาแบบไม่ซ้ำอ่ะแบบไม่ซ้ำอ่ะเฮ้ยผมยังไม่ได้เพิ่มตรงนี้เลยดีกว่า ผมจะเพิ่มโชคนะ เพิ่มโชคไป เป็น50แล้วกัน แล้วก็ความว่องไวสักหน่อยจะได้ตกไวๆขึ้นนะทุกคน เอาเป็น30เลยก็ความแข็งแกร่งเฮ้ยมันมามันมา มันมาแบบรัวๆโอ้โหไอตัวนี้เกี้ยวอ่ะ โอ้เอาความแข็งแกร่ง20แล้วกัน เอาเป็น30แล้วกันจะได้เท่าๆกันเนาะ โอเคตึงละตึงละหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยมันมารัวๆอยู่นะ มันมารัวอยู่นะทุกคนนี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูปลา นี่มันมาโอ้โหมันมา3ตัวแล้ววะเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยปลาอะไรน่ะ เฮ้ยผมได้ปลาอะไรมานี่อันนี้ก็หายากนะเนี่ย โอเคเราตกไปเรื่อยๆนะทุกคนผมจะไม่ดูปลานะจนกว่าจะได้ตัวนั้นนะ เพราะไอ้ปลาพวกนี้ก็น่าจะแบบจิ๊บจ้อยอยู่แล้วนะ เราต้องหาปลาที่มันระดับสูงๆเข้าไว้นะทุกคน เบ็ดอันนี้มันก็ตกไหวอยู่นะแต่ว่าโชคมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โชคมีแค่50เองทุกคน โอเค ปลาไหล มาทุกคนมันน่าจะไม่ออกนะทุกคนเดี๋ยวผมไปขึ้นเรือดีกว่า ขึ้นเรือไปตกกันดีกว่านะทุกคนกลางๆหน่อยนะ มันน่าจะอยู่ลึกกว่านี้ว่ะ มาเดี๋ยวไปหาเรือเราก่อนเรือเราอยู่นู่นนะครับนะทุกคนเดี๋ยวไปตกกลางๆกันดีกว่า แม่งตรงนี้ไม่มีเลยว่ะนู่นไปตกตรงนู้นนะทุกคน มันไม่มี วี่แววที่มันจะมาให้เราเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตกกลางๆก็ได้วะ โอเคประมาณไหนดีตรงนี้ตรงนี้แล้วกันตรงนี้ตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราตกกันตรงนี้แหละทุกคน อุ้ยมันมาเลยว่ะ เปลี่ยนที่ วู้ วู้ เอา เอ้ยมันหายไปไหนวะ นี่ <laughs> ล็อก โอ้โห อู้ อู้ อู้มันมาจนได้ว่ะทุกคนเปลี่ยนที่ปุ๊บแม่งมาปั๊บเลยว่ะเอ้า อีมันไม่ได้ตัวที่กูอยากได้นี่ว่ะ อู้แต่แม่งตัวใหญ่เกินตัวนี้โอ้โหทุกคนยังไม่ใช่ว่ะ มันมียากกว่านี้อีกเว้ยทุกคน น้ำยากูใกล้จะหมดละกูก็ <laughs> นึกว่ามันตัวที่หายากที่สุดแล้วทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหาแป๊บนึง หาน่าจะเจอแหละถ้าไม่เจอเดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวจะหาจนกว่ามันจะเจอแหละ จะต้องไปฟาร์มของอีกนะน้ำยาเราก็ใกล้จะหมดเงินก็ใกล้จะหมดเงินมีแค่500,000นะเฮ้ย แม่งยังไม่ออกอ่ะ โอ้โหแต่แม่งตัวใหญ่เกินนะ ทำไปเล่นไปเนี่ยน่าจะขายได้ตังค์อยู่ ขนาดเปลี่ยนที่ปุ๊บแม่งมาปั๊บเลยว่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนที่อีกนะถ้ามันยังไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อนเดี๋ยวตกไม้นี้ก่อน เดี๋ยวตกไม้นี้ก่อน มันมาแน่นอนครับนะทุกคนเอ้ยไม่มาว่ะไม่มาผมเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ไปอยู่กลางเกาะดีกว่า ไปไกลๆนิดนึง โอเคประมาณนี้ผมว่าแม่งต้องมา แต่มันจะมาตอนไหนแหละ โหน้ำยาก็หมดแล้วดิ ได้กล่องก่อนเลยอะ น่าจะเกลือจัดอะได้กล่องอะทุกคน เดี๋ยวใช้น้ำยาก่อนแป๊บนึงใจเย็น หาน้ำยาก่อนหาน้ำยาก่อน โอเคน้ำยาเหลือ ใช้แม่งให้หมดใช้หมด มา ออกหรือเปล่าออกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เอ้ยไม่ออก หูยสามหัวออกมาแม่งโคตรโคตรใหญ่อะทุกคนคิดดูดิ แม่งใหญ่เกิน มาโหจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะไม่มา เดี๋ยวเราจะย้ายที่ไปเรื่อยๆนะทุกคน ให้มันตกออโต้ไปนะ ถ้ามันได้เดี๋ยวมันก็ได้เองอะ ปึ๊บโอ้โหไม่ว่าแม่งไอตัวสีนี้แม่งออกบ่อยจัดเลย มาดิมาดิเอ้ยไม่มา มาดิมาดิ ผมแม่งไม่มาเลยว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนย้ายที่แล้วก็ตกใหม่ อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มา จงออกไม่ออกเลย โอ้โหแม่งไม่มีแสงวิบวับวิบวับเลยอ่ะ ไม่มีเลยว่ะทุกคน โอ้เสียดายจัดเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะคลิปนี้นะทุกคนก็มันน่าจะยังไม่ออกนะทุกคนก็ ผมหาไปสักพักแล้วมันยังไม่ออกนะทุกคนอุ้ย เริ่มมืดแล้วนะทุกคนก็ เดี๋ยวเราเข้าไปตามหานะไอเรือผีสิงอะไรเนี่ยนะทุกคนเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับนะทุกคนก็ได้ปลา3หัวมานะทุกคนก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไปนิดนึงนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมมาตกให้ดูใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าปลานี้แม่งหายากเกินว่ะเนี่ยได้ปลาอื่นเกือบหมดแล้วนะเหลือแค่2ตัวนะครับไอตัวนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับไอปลาหัวแหลมๆนะครับนะทุกคน วันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ